ทุกคนจำเกรทวรินทร์ได้ไหมคะ นี่ค่ะ นิ่งมาครึ่งชั่วโมงละ เหตุผลเพราะว่า แอบมานั่งดูทีวีในครัวนะคะวันนี้ แล้วก็นางเข้ามาทางช่องระบายลมพอดีค่ะ และโดนอบรมเรื่องอึ
พี่ เสี่ยจิ๋วมา
ใส่
หาแล้วไง
หลังตู้เย็นแล้วก็บันไดขึ้นชั้น2นะคะ
ผมไม่มีเงินจ่าย นาย พฤกษ์
นางนิ่งไม่ไหวติงเลยค่ะตอนนี้
สวัสดีครับเสี่ย
ไหนอาการเป็นยังไงเล่ามาสิ
อยู่ออกไปดูแลลูกค้าในร้านก่อนนะ
เธอเป็นอะไร ทำไมถึงต้องอึใส่หลังตู้เย็นฮะ
ขออนุญาตครับเสี่ย
เธออ้วนขึ้นนะ เธออ้วนขึ้นหรือเปล่า ตัวโตขึ้นเยอะเลยอะ เพราะนั้นตัวไม่ขนาดนี้ จำไว้นะอยู่บ้านนี้ได้ต้องอยู่ให้สงบ
นี่เป็นร้าน ใช้แค่นี้เองเหรอ
ห้ามอึใส่บ้านเด็ดขาดไม่อย่างนั้นนะเลือกเอาว่าจะไปอยู่ในสวนทุเรียนหรือสวนปาล์ม
ผมหามาได้แค่นี้จริงๆนะครับเสี่ย ตกลงกันแล้วไม่เสร็จ แล้ววันนี้แกต้องจ่ายฉัน
หรือไปอยู่ในเขา
500,000
เข้าใจไหมเดี๋ยวพาไปปล่อยในสวนเลยคอยดูนะ
ผมขอโทษจริงนะครับเสี่ย
พูดจริงๆนะเธอ
เดี๋ยว ผมจะรีบหามาใช้คืนให้เร็วที่สุดเลยครับ
จากคลิปเดิม หลังจากที่โดนดุไป ตอน 2 ทุ่มนิดๆตอนนี้ 4 ทุ่มกว่าแล้วจะร่วม2 ชั่วโมงแล้ว เกรท ฉันดุเธอหนักไปเหรอ เธอนิ่งอยู่ท่านี้มันจะ2 ชั่วโมงแล้วนะ ฉันดุเธอมากเหรอ ฮะ เอานะ เราต้องทำ MOU อยู่ร่วมกันให้ได้นะเกรท ไม่งั้นนะฉันจะปวดหัวกับการกวาดอึของเธอเช็ดอึของเธอเธอเข้าใจไหม เธอเข้าใจหรือเปล่าฉันออกไปข้างนอกมาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจากการทำงานเหนื่อยจากการไปออกไปกินไปออกกำลังกายอะไรมากลับเข้าบ้านแล้วบ้านต้องสะอาดเข้าใจไหม อันนี้คือเราตกลงร่วมกันนะ เข้าใจไหมจะอยู่ท่านี้ก็ได้ แต่อย่าอึออกมาเด็ดขาดออกไปอึข้างนอกเข้าใจไหมออกไปอึให้พ้นครัวด้วยนะออกไปอึข้างนอกอะทำเป็นไหมถ้าเธออึลงบนพื้นดินมันก็จะได้เป็นปุ๋ยเข้าใจไหมแต่ถ้าเธออึลงบนพื้นปูนหรือบนกระเบื้อง ทุกคนที่เห็นเธออึ มันลงมาเราจะต้องเก็บเธอเข้าใจไหมนี่คือการอยู่ร่วมบ้านหลังเดียวกันเธอเห็นไหมฉันไม่มีเวลาฉันต้องออกไปทำงานฉันต้องออกไปข้างนอก นะ เข้าใจตรงกันฉันจะไปนอนละ